ซื้อผ้าปูที่นอนมาใหม่ เอา เดี๋ยวปูเองก็ได้ไหม อืม ก็ ปูที่นอนใหม่เรียบร้อยนะฮะพอคุมที่นอนอะไรไปก็ดูเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่นอนสามชั้นแล้วนะ <laughs> มีฟูกสามชั้นนะฮะนี่เออมีอันนี้อันใหม่แล้วก็อันเก่าอยู่นี่แล้วก็นี่อีกอันนึงนะฮะสามชั้นนะฮะ <laughs> เพื่อความมั่นใจเพื่อความนุ่มนะฮะเอาจริงๆมันไม่ต้องจริงๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกแต่ว่าที่แม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าอ่าที่แม่เขาปูให้ใหม่เพราะว่านี่นะฮะไอ้ฟูกฟูกอันอันล่างเนี่ยมันไอ้มัน มันแตกไงแล้วพวกนุ่นข้างในมันออกมานะฮะแม่ก็เลยแบบไม่อยากให้นอนใกล้ไอ้ตรงนี้มากไงก็แบบเอาไอ้ที่นอนใหม่ ที่นอนอันใหม่วางทับไว้พวกพวกนุ่นก็คงจะไม่ขึ้นมาง่ายๆนะฮะเพราะว่าแบบ แม่กลัวนุ่นมันคงนุ่นไปเข้าจมูกมั้งแล้วแบบมันก็อาจจะทำให้เป็นภูมิแพ้อะไรอะไรได้นะฮะก็เลยปูทับเอาไว้นั่นแหละฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวลองนอนลองนอนดูนะครับว่าจะรู้สึกยังไงนะผมว่ามันก็มันก็ผมว่ามันก็น่าจะนอนได้แหละเพราะว่าผมก็นั่งเล่นคอมอยู่นะมันมาตั้งแต่ตอนที่แม่เปลี่ยนใหม่ละ <laughs> นี่ก็จะนอนแล้วเนี่ย เอ้ยก็นอนสบายดีนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าคุณมันนอนสบายกว่าเดิมไอ้เหี้ยเออดีละดีละที่ปูเพิ่มสวัสดีฮะวันนี้วันเสาร์ที่สิบห้า สิบห้ากรกฎาคมนะฮะก็เอ่อ นอกจากแม่ปูที่นอนแม่มาซื้อที่นอนมาให้ใหม่ก็ไม่มีอะไรนะฮะวันนี้ก็ วันทำงานธรรมดานะฮะเออวันนี้วันเสาร์ลูกค้าก็ไม่เยอะเท่าวันธรรมดานะฮะเพราะว่าพวกนักศึกษาเขากลับบ้านกันไปนะฮะเอ้ย นักศึกษากลับบ้านไปหมดแล้วก็เลยไม่เคยมีลูกค้าแต่แต่มันก็พอมีอยู่แหละตอนเที่ยงก็ลูกค้าเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่ต้องขึ้นมาชั้นสองวันนี้ลุงโจเขาสักอยู่ชั้นสองเลยก็เปิดชั้นสองไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า ห้องห้องห้องรับลูกค้าลุงโจเขาใช้สักนะฮะใช้สักลูกค้านะฮะเอ้ยนั่นแหละ แต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรละเออก็ นี่เดี๋ยวผมก็คงจะนอนหลับอย่างสบายนะฮะเพราะว่ามันนุ่มจริงๆนั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> บอก บอกว่าจะชวนมานอนมานอนเตียงนี้ก็ไม่ได้นะฮะชวนชวนคุณผู้ชมมานอนเตียงกูเหี้ยอะไรพูดอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่ควรจะพูดนะฮะไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ต้องนะฮะแต่ว่ารู้ รู้แหละเออ จงรู้ไว้นะครับว่าเตียงนี้แม่งนุ่มชิบหายไอ้เหี้ยนุ่มนุ่มกว่าเดิมมากเลยเออคืนนี้นอนหลับสบายหลับปุ๋ยเลยหลับได้ยันเช้านะฮะคงคงไม่ตื่นมากลางคันปกตินะครับปกติมันจะตื่น สักตีตีสี่ตีห้ามันจะตื่นมาครั้งหนึ่งอะเออแล้วก็แล้วสักพักมันก็หลับแล้วมันก็หลับต่อนะฮะไม่รู้ไม่ไม่รู้ร่างกายมันจะตื่นทำเหี้ยอะไรนะฮะแต่มันมันมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นบางคืนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> เออนั่นแหละผมนอนแล้วกันเอ๊ะนี่มันนี่มันก็จะดึกแล้วพรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานอยู่นะฮะเอ่อรู้สึกว่าร้านเดือนนี้ปกติร้านมันจะปิดเดือนละสามวันนะฮะเดือนนี้น่าจะปิดวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็เอ่อ ก็ยังเหลืออีกเอ่อเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะกว่ากว่าร้านจะปิดก็ ทำต่อไปนะฮะช่วยที่ได้เงินนะฮะเออ เออเดี๋ยวเก็บตังค์นี้ก็เก็บตังค์ไว้ได้เยอะอะก็เดี๋ยวคงจะ อีกสองสามวันเดี๋ยวคงจะซื้อเก้าอี้ใหม่นะคงจะสั่งเก้าอี้ใหม่น่าจะยังไม่ได้น่าจะกว่าจะได้น่าจะอีกสองสามวันหลังจากที่ผมสั่งเก้าอี้นะเพราะว่าเออก็จะสั่งจาก Lazada แหละเออผม เปิดดูเปิดอะไรได้เจอเก้าอี้ที่เจอเก้าอี้ที่ผมอยากได้นะฮะนั่นแหละเดี๋ยวก็สั่งมานะพอผมมีเงินอืมแต่นั่นแหละเดี๋ยวผมนอนแล้วถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ